อันนี้22เข้า23แล้วครับ
แปลง22 ปี
ถ้าปลูกตอนอายุ18
โอ้ปลูกแต่อายุ18โอ้แปลง22 ปีแล้วนี่โอ้โหอาจารย์ลำแพนดูลูกซะก่อน
เห็นแล้วค่ะ
โอ้โห ชายน้อยอย่างอายุ22 ปีต้นหนึ่งชายน้อยว่ากี่ลูกเนี่ย
ตอนนี้ผมไม่ได้คาดหวังมันเลยฮะเมื่อก่อนผมคาดหวังคือ3ต้นตัน ทำแบบนี้มา3ปีหลังๆเราด้วยแปลงมันขึ้นมาเยอะเราไม่สามารถไว้แบบมาตรฐานได้หรือบำรุงเขาได้คือเขามีเท่าไหร่ก็ให้เขาอยู่ไปอันนี้คือเราไม่ได้ตัดแต่งอะไรมันนะครับ
ไม่ได้แต่งใช่ไหมคะ
ไม่ได้แต่งครับไม่ได้แต่งคือ <laughs> ถ้าแต่งมันดีไม่ดีมากครับถ้าแต่งดีมากแต่นี้เราแต่งไม่ได้เราด้วยการทำงานเรามันไม่มีอ่ะมันทำไม่ได้ครับเราทำงานได้หน้าเดียว <laughs> คือคนงานขึ้นไปโยงเนี่ยก็ได้แค่นั้นนะครับแต่งได้แค่นั้น <laughs> มันก็เลยจะมัน
โอ้ยนี่ชายน้อยบอกเขาตัดไป4 รอบแล้วนะอาจารย์เขาเก็บไร่ตัดไป4 รอบ
คือทุเรียน1ชุดเราตัด4รอบเราตัดวันที่18 24 25 26ไอ้3วันหลังต้องตัดติดกันเลยเพราะว่าเราของอ่ะมันเริ่มตัดวันที่15ได้แล้วแต่เราก็บวกลบ18แล้วก็ทิ้งยาวเลยดูอาการอุ้ย ลืม <laughs> เพราะว่ามีวันฝนตกด้วยเพราะวันฝนตกเราไม่ได้มาเช็คเนื้อเท่านั้นแหละครับ โอ้แม่เจ้า <laughs> ที่แรกบอกเฮ้ยเพื่อนรอก่อนได้ไหมจะลองเอาไปให้เขาตรวจแป้ง <laughs> ไม่ทันแล้ว วันนั้นที่พี่ยามถามนะผมตัดทีเดียว3เข่งเลยนะรู้ไหมเพื่อนเอาไปเท่าไหร่เพื่อนเอาไป4ลูกแล้วผมเหลือ3เข่งสุกอะคือจิ้มเข้าไปเนี่ยไอ้ข้างล่างเอานิ้วจิ้มได้แล้วครับ เข่งหนึ่งดีผมขายออกไปหมดเลยครับขายไปหมดเลยคือเขาซื้อไป4ลูก1,000 กว่าบาทผมขายโล130 บาทเลยลูกสวยๆเนี่ยเขาก็เลือกเป๊ะเป๊ะเป๊ะไปเลยบอกไปเลยมันซื้อไม่ได้หรอกข้างทาง130 บาทแล้ว
โหมาดูนี่ ต้นหนึ่งเนี่ยน้ำหนักอย่างมุด3 ต้นตันหนึ่งใช่ไหมปกติ
ใช่ปกติแต่ตัวเนี้ยไม่ได้แล้วถ้าจะเอาแบบ3ต้นตันคือทุเรียนต้องไว้ทิ้ง150 ลูกถึง180 ลูกครับแล้วก็ 80% ต้องเป็นเบอร์ AB เลยครับเบอร์ ABC เนี่ยคือเบอร์สวยเลยอันนั้นคือขั้นตอนการทำมันเยอะครับหนึ่งทุเรียนต้องติดดีครับถ้าเรามองแล้วมันติดไม่ดีเราจะไม่ไป
3 ต้นตันหนึ่งถ้าตีตัวเลขกลมๆกิโลละ100ก็แสนนึงนะ
ใช่เพราะเมื่อก่อนผมลงทุนอย่างเงี้ยต้นละ15ลำลำละ100 บาทไม้ไผ่แต่ตอนนี้โดยผมลงทุนแค่ต้นละ9ลำ8ลำ6ลำ4ลำเพราะว่ามันไม่ดกครับไม่ดกเราไม่รู้จะค้ำทำไมกิ่งหนึ่ง40 ลูกแล้วต้องใช้ทีเดียว4ท่อนอ่ะ
ค่ะ
มันไม่มีอย่างนั้นเนี่ยฮะมันไม่มีอย่างนั้นเราก็ไม่ลงทุนถ้าปีไหนมาเยอะสังเกตได้เลยกิ่งอย่างนั้นกิ่งหนึ่ง40 ถึง 50 ลูก มีเป็นพวงเลยครับ <laughs> แล้วยอดพอเราตัดเสร็จใบก็ต้องอย่างงู้นครับแต่อันนี้สังเกตดูเพราะว่าเราปล่อยละเราปล่อยเขาเลยครับ <laughs> ปล่อยเขา
ถ้าเกิดเราทำก็ต้องใช้ต้นทุนมาก
ใช่มันใช้ต้นทุนแล้วก็แรงงานอันนี้พอทุเรียนมันเป็นรุ่นเดียวกันหมดเราไม่สามารถมีแรงงานได้ฮะพอเราจะเริ่มแต่งลูกแรงงานส่วนหนึ่งต้องตัดทุเรียนละ แล้วแรงงานประจำเราอ่ะคนเดียวเนี่ยทำทั้งหมดนี้นะครับเนี่ยนี่คือคนงานแรงงานเราทำนะฮะไม่ใช่ผมทำนะเนี่ยคนเดียวโยงด้วยตั้งด้วยทั้งที่ขนาดวันหนึ่งอะ3-4 ต้นเนี่ยคือต้องใช้คนอย่างน้อย2 ถึง 3 คนต่อ1ต้นนะอันนี้คนเดียววันละ3 ถึง 4 ต้นอย่างเงี้ยตั้งไม้ด้วยนะครับไม้15 เมตร เนี่ย15 เมตรนะ
นั่นน่ะสิ
เนี่ยท่อนนี้15 เมตรครับมี15 เมตรก็10 เมตร10 เมตรต่อเอาครับก็ปกติใช้เวลา1 เดือนสำหรับคน5 คนแต่อันนี้คือ25 วัน25 วันคน1 คนแล้วก็อีก3 วันสุดท้ายเกณฑ์คนมาลุม 8 คนครับเพราะว่าพายุจะเข้าก่อนสิ้นเดือนไงผมก็ต้องจริงมันเข้าจริงๆแล้วครับแต่มันคือปีนี้เราเป็นโชคดีของโซนนี้ ฝนตกน้อยไปตกที่อื่นทั้งหมดตกที่อื่น5 รอบที่นี่ตู้
เออ
แค่นิดนึงครับลมมันฉลับออกหมดเลยที่เราเห็นนะออกไปทางนี้ออกไปนี้ออกไปหมดเลยโซนนี้คือเป็นจังหวะที่มันดีอ่ะดีกว่าทุกปี ดังนั้นต้นใหญ่ๆมันจะดกหน่อยครับทางนู้นนะ
โหดูแต่ละต้นนี่ถ้าเกิดใครมีสวนเก่าๆแล้วสภาพนี้ก็ถือว่ายัง ไปได้นะ
ไปได้ค่ะไปได้
ยังทำรายได้ให้กับเจ้าของสวนปีหนึ่งนี่
เพราะว่าเราซอฟเรื่องการทำภาระคือปล่อยตามมีตามเกิดเลยแต่ถ้าเราทำแบบตามรอบอ่ะมันก็ได้ผมก็ดีแต่อันนี้คือ <laughs> เราปล่อยเขาแล้วเพราะหนึ่งต้นเขามีกำลังอยู่แล้วครับมันฟื้นง่ายนะครับพอเราตัดแต่งเนี่ยเขาเอามาเป็นบอนไซเหมือนเดิมละใช่ครับฟื้นเนี่ยไอ้ต้นมองไม่มีใบนะเดี๋ยวผมทำมันบอนไซนะครับนะอย่างนั้นนะถ้ามันไม่ป่วยตายก่อนนะครับ <laughs> ก็จะกลับมา
โหอาจารย์นี่
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โห อุ้ยกี่ลูกเป็นนั่นน่ะ
แก่จัดแล้วครับน่าได้เหลือง <laughs> ลืมครับลืม
อุ้ยต้นดูต้นนั้นน่ะพี่ยามนนดูต้นนั้นน่ะ
โอ้โหดู
นี่โอ้โหโอ้โหคือกิ่งหนึ่งเขาก็เท่ากับต้นหนึ่งนะ
เขาจะให้ปริมาณเยอะมาก
ถึงว่าเนาะทำไมคนชอบแบบทางใต้ก็ทุเรียนต้นใหญ่เนาะ
ใช่แต่เราสงสารแรงงานมากกว่าครับอันนี้เรื่องจริงอันนี้ผมก็ปีนี้ถ้าทุนพอผมก็จะเช่ารถกระเช้ามาสัก7 วันเพื่อจัดการพวกนี้ลงฮะผลผลิตอาจจะไปหายไปปีนึงแต่ว่ามัน drop มันลงมามันทำง่ายขึ้นค่อยๆตัดมาครับให้มันทำงานง่ายขึ้นมันก็ดกจริงๆครับมันดก
เออมันดกเนาะมันดกมันคุมง่ายด้วยนะ
จริงครับแต่เราก็ เดี๋ยวเรามา ทำร้ายกับต้นสาวๆ8 ปีเอา <laughs> เราไม่ให้เขาทำงานแทนครับ
ให้ก็ต้องให้ผลผลิตเขาชดเชยพวกนี้ด้วยไง
เพราะพวกนี้พักตัวเพราะอย่างต้นนู้นนะไอ้ต้นนะผมตัดที่ดูเหลือแค่นั้นน่ะ ดูลูกมันนี่ดกมั้งครับนะ3 ปีนะแต่เราไม่ได้แต่งกิ่งเป๊ะๆแบบนั้นเราตัดเสร็จแล้วคุณอยากออกยังไงออกไปมันก็ติดลูกมา2นะครับมันอาจจะไม่เยอะครับแต่เราต้องไปแต่งทรงมันนี่ไม่ได้ทำเลยครับเราก็พอเราทำปุ๊บเราก็จะพึ่งชุดนี้ให้เขาดูแลชุดนี้ครับเนี่ยชุดนี้เขายังมีกำลัง
บริหารจัดการ คือทั้งสวนไงรายได้ทั้งสวนมันต้องเฉลี่ยช่วยกัน
คือถ้าเราทำชุดนี้30 ต้นไอ้ชุดนี้คุณต้อง รับภาระไป <laughs> เพราะเราไม่สามารถทำทั้งแปลง95 ต้นแบบคุมทรงพุ่มได้เราจะรายได้เราจะหายหมดเลย
ต้องทยอยทำ
ใช่ต้องทยอยทำ
ไปดูต้นที่น้องน้อยทำตรง
อันนี้เราไม่ได้ตัดกิ่งกระโดงออกมันก็เลยตั้งขึ้นมาอีกนะมันต้องตัดนะคนงานเขาไม่เข้าใจเขาก็เลยไม่ได้ตัด
ดูมีลูก
แล้วหนามเขียวมากครับเพราะว่าเรื่องรากเรื่องอะไรขนาดต้นมันออกจะป่วยๆนะครับ หนามเขาจะเขียวอะไรเลย
เกือบ20 ลูกอ่ะไม่น่ารักนะต้นนี้นะ
ครับมันก็ทำงานง่ายดีกว่าปลูกใหม่ครับ
ดูใบเขาดีด้วย
ยังเก็บผลผลิตได้อยู่อ่ะ
เนาะดูดิดูดิโอ้โห แจ๋วเลย
ถ้าเหลือเราปีนี้เราก็ เลือกกิ่งแล้วก็เอากิ่งที่มัน ขนานกับพื้นไว้ครับแล้วนี้เรายังไม่ได้ทำ
ค่ะ
<laughs> มันก็
โอ้แต่แจ๋วเลยนะเนี่ย
เนี่ยสภาพนี้เดี๋ยวผมก็จัดการแล้วครับเนี่ย ครับเดี๋ยวตัดมาแค่ตัดให้แขนสั้นอย่างเดียวครับไม่เอาอย่างนี้ <laughs> อย่างนี้ไม่ไหว <laughs> อย่างนี้
สวย
เพราะว่าเขารับบทหนักมา6 ปีเต็มครับเพราะว่าต้องรีดเขาออกมาเพื่อเครื่องจักรทุกอย่างเนี่ยครับคือเราต้องเอาเนี่ยแปลงแค่นี้ขยายทุกอย่างเนี่ยในที่เนี่ยเพราะที่มันสุดนวดเราต้องเอาเงินขยายดันออกไปครับใช่ครับ เราได้ปีหนึ่งไม่ใช่ขยายเลยมันจะไปได้ทีละ
ค่ะ
10% 10%
มันหลายเรื่องไงไหนจะตั้งการปลูกระบบน้ำ
เราไม่สามารถเดินระบบไปพร้อมกันได้ทั้งหมดนะฮะเราเดินได้แค่ 10% คือทำได้แค่นี้ได้แค่นี้แต่เราต้องทำคือระบบน้ำก็ได้เครื่องจักรก็ต้องมีอะไร <laughs> คือมันต้องไปทั้งหมดอะครับ คือว่าผมไม่ได้เลือกเอาแค่อย่างเดียวครับมันก็เลยเพราะว่าถ้าเลือกอย่างเดียวระบบเราก็มีอย่างเดียวเราก็ขาดรถตัดหญ้าเราก็ขาดเครื่องมือทุกอย่างที่เราต้องใช้คนเดียวครับแต่นี่พอเรามีทุกครบทุกอย่างแต่ว่าระบบน้ำอาจจะไม่ 100% แต่ว่า
ค่ะ
เราลดน้ำไปเราตัดหญ้าเสร็จไปแล้ว3 ไร่
อ่า
<laughs> ชั่วโมงหนึ่งเราก็ได้แล้ว3 ไร่ครับ <laughs> บางทีมันได้แบบหว่านปุ๋ยรดน้ำแล้วก็ปิดท้ายว่างๆตัดหญ้า
ค่ะ